สิ่งที่คุณคาดไม่ถึงเกี่ยวกับเขาคืออะไร ขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ สี่ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คิงถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คิงถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกันย์แล้วก็ Strength นะคะ พลังงานของคนราศีสิงห์ มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ คนธาตุดินมาครบทั้งสี่ธาตุแล้วก็พลังงานของคุณสวยมากๆนะคะ คนเก่ง คนเข้มแข็งอดทน นิ่งๆเงียบๆนะคะ สามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่าง รับมือกับปัญหาอุปสรรคต่างๆได้เป็นอย่างดี เป็นพลังงานของคนเก่ง มีความสามารถ โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหา เฉพาะหน้าไหวพริบดีนะคะ คิดทันคนอื่น แล้วก็ รู้ทันคนอื่นด้วยนะคะ แม้จะไม่พูด แม้ว่าจะไม่เอ่ย แต่พลังงานของคุณก็คือรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของคนอื่นได้ดีมากๆ เพียงแต่ว่าจะเอ่ยออกมาไหม จะพูดออกมาหรือเปล่าแค่นั้นเองนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันบ้างนะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณเขาจะเป็นใครนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณ คนที่คุณอยากรู้ใจเขา สี่เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สี่ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หกดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม เด็กถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินแล้วก็เก้าถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุไฟ คนธาตุลม คนธาตุน้ำมาครบทั้งสี่ธาตุ อาจจะเป็นคนที่เป็นเด็กกว่าคุณนะคะ มีอายุน้อยกว่า หรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีบุคลิก มีความคิดเป็นเด็กกว่าคุณมากๆนะคะ อยู่ในช่วงสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างฐานะ เก็บเงินออมเงินหรือเปล่านะคะ ยังลังเลยังสงสัย มีพลังงานของความหวั่นไหว ความไม่แน่ใจ ไม่เข้าใจตัวเอง ไม่รู้จักรู้ใจของตัวเองด้วยนะคะ หากว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ บางอารมณ์ก็ยังอยากเป็นโสด บางอารมณ์ก็อยากพบเจอคนที่ใช่ อยากแต่งงานลงหลักปักฐาน ในขณะเดียวกันก็มีความหวั่นไหว มีความโลเลนะคะ ตัดสินใจยังไม่ได้ เรามาดูกันว่าสิ่งที่คุณคาดไม่ถึงเกี่ยวกับเขาคืออะไรนะคะ สิ่งที่คุณคาดไม่ถึงเกี่ยวกับเขาคืออะไรนะคะ ความพยายามความอดทนนะคะ การเต็มที่ของเขา การทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เต็มที่มากๆ คุณอาจจะคาดไม่ถึงว่าเขาสามารถทำได้ดีแล้วก็มีความอดทนมากๆคนหนึ่งนะคะ เด็ดขาดชัดเจนจริงใจ แม้ว่าจะมีบุคลิกหรือว่ามีความคิดมีอายุน้อยกว่า แต่ถึงเวลาที่เขาจะเด็ดขาด ถึงเวลาที่เขาจะมุ่งมั่นมา เขาก็เป็นคนที่เด็ดขาดมุ่งมั่นแล้วก็เอาจริงเอาจังคนหนึ่งเลยนะคะ สู้ไม่ถอยนะคะ รอคอยเรียนรู้ปรับปรุงนะคะ เจ็บปวดเป็นเหมือนกันนะคะ ร้องไห้เป็นเหมือนกันนั่นเอง พลังงานของคุณเป็นคนเก่งนะคะ เก่งมากๆ เก่งพูด เก่งเจรจา ทำงานเก่ง หน้าที่การงานมั่นคงนะคะ รับมือกับปัญหาอุปสรรคต่างๆได้เป็นอย่างดี แค่มองตาก็รู้ว่าอีกคนนึงคิดยังไง รู้ทันคนอื่นไปหมด เพียงแต่ว่าจะพูดหรือว่าจะไม่พูดออกมาแค่นั้นเอง สี่ดาบนะคะ เก็บไว้ซ่อนไว้ไม่บอก อาจจะแกล้งโง่ในบางครั้ง แต่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างทุกการกระทำนั่นเอง ส่วนคนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ อาจจะดูเป็นเด็กกว่า มีความหวั่นไหว มีความโลเล ในความคิดของคุณ หรือว่าในสายตาของคุณที่คุณมองเห็นเขา คุณอาจจะมองว่าเขาดูเป็นเด็กนะคะ เขามีบุคลิก มีความคิดที่เป็นเด็ก ยังไม่ค่อยเป็นผู้ใหญ่ หรือว่าไม่ค่อยวางแผนถึงอนาคต อาจจะมีความรู้สึกที่แบบยอมแพ้กับอะไรง่ายๆนะคะ ไม่จริงจัง มีความโลเลเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณคาดไม่ถึงเกี่ยวกับเขาก็คือความตั้งใจจริงของเขานั่นเอง หากว่าสิ่งไหนที่เขาเลือกแล้ว เขาตัดสินใจแล้ว เขาจะทำจนสุด เขาจะไม่ยอมแพ้ เขาจะไม่ล้มเลิกความพยายาม เขาจะทำจนสุดความสามารถ แม้ว่าจะต้องพบเจอกับความผิดหวัง หรือว่าพบเจอกับปัญหาอุปสรรค เขาก็จะเรียนรู้ เขาก็จะปรับปรุง เขาจะฝ่าฟันจนกว่าเขาจะชนะในเรื่องนั้นๆ จนกว่าเขาจะประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นๆ หากว่าเป็นหน้าที่การงานนะคะ ความมั่นคงในชีวิต หากว่าเขาเลือกแล้ว เขาก็จะทำจนสุด เขาจะทุ่มจนสุดนั่นเองนะคะ หากว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ หากว่าเขาเลือกที่จะรักใครหรือว่าคบใครแล้ว เขาก็จะไปจนสุด เขาจะทำจนสุดนั่นเองนะคะเรียนรู้ปรับปรุงศึกษากันไปไม่ปล่อยมือนั่นเอง หากคุณคิดว่าเขาเป็นคนที่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆ ล้มเลิกกับอะไรง่ายๆ นี่คือสิ่งที่คุณคาดไม่ถึงเกี่ยวกับเขา ความพยายามความอดทนความตั้งใจของเขานั่นเองนะคะ